สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Evoland 2 อีกแล้วนะครับ วันนี้ part ที่ 17 หลังจาก part ที่แล้วเราจัดการพลัมไปใช้เวลาทั้งหมด 9 นาทีนะครับ part นี้เราจะได้มาเจอกับ หัวหน้าของน้องพลัมกันแล้ว คนที่เป็นต้นเหตุของเรื่องนี้ เรากลับไปที่ Laboratory หรือว่าห้องแลบของศาสตราจารย์กิโล ทำไมเงียบจัง โอเค ตรงนี้น่าจะได้เจอแล้วมั้งครับ ผมว่าน่าจะ part นี้แหละ ถ้าจะได้รู้ว่ามันเป็นลูกเมนอสก็ต้อง part นี้แหละครับ <laughs> น่าจะได้รู้จักชื่อมันด้วย อยากจะรู้เหลือเกิน อันนี้คือเราต้องฟาร์มก่อนนะครับ <laughs> อย่างน้อยก็ฟาร์มเอาตังค์นะครับ เหรียญหนึ่งก็ได้4จำนวนด้วยกัน มีประตูอยู่ตรงนี้น่ะ เข้ายังไงครับผม ไม่ต้องสงสัยเลย นี่มันประตูสู่ห้องทดลองของศาสตราจารย์กิโร่ มีการระบุไว้อย่างชัดเจนในเอกสารที่เชื่อถือได้ ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยจักรวรรดิว่า แม้จะมีความพยายามหลายครั้งที่จะเปิดมัน แต่ก็ไม่มีครั้งไหนทำสำเร็จเลย ฉันก็ช่วยอะไรไม่ได้ แต่อะไรนะ เป็นความลับของห้องทดลองนี่ เฮ้ย ฉันมีไอเดีย เราก็แค่ขุดมันเข้าไป เราจะทำลายประตูที่มีการคุ้มกันหนาแน่นไปทำไมในเมื่อเรามีทางลัด ฟีน่าจะขุดเข้าไปเหรอ ถ้ามันง่ายขนาดนั้นก็ดีสิ อุโมงค์มากมายได้ถูกขุด และทั้งหมดก็พาไปเจอกับเหล็กสีดำที่แข็งแกร่งสุดๆอยู่ดี มันเห็นได้ชัดเจนเลยว่าประตูนี้คือทางเดียวที่จะเข้าไป ถูกต้อง โอ้ มาแล้ว ข้าหลงคิดว่าไม่มีใครสนใจเรื่องศาสตราจารย์กิโร่อีกแล้วนะเนี่ย ข้าประเมินเจ้าต่ำไปจริงๆ เจ้าพูดได้ดีเลยมนุษย์เอ๋ย แล้วนายจะได้รู้อีกเยอะ นายเป็นใครบอกมา ข้าคือฝันร้ายที่แย่ที่สุดของเจ้าไง ขี้ขู่จังเลย โอ้โห ฉันไม่เห็นด้วยนะ ฝันที่ร้ายที่สุดของฉันน่ะ มันคือการตื่นนอนในชุดเดรสสีชมพูท่ามกลางฝูงเห็ดที่คิดว่าฉันเป็นเจ้าหญิง ทำไมต้องเป็นเห็ดตลอดเลย พูดอะไรของมึงเนี่ยฟีน่า เป็นไปไม่ได้ ข้าจำเจ้าได้ เจ้าอยู่กับท่านพ่อเมื่อ50 ปีก่อน วันที่จักรวรรดิบุกเรา เจ้าคือคนที่ทำให้พวกนั้นหาเราเจอ ท่านพ่อเชื่อใจเจ้า แต่เจ้ากลับทรยศเขา เจ้าทำให้พวกเราตาย นี่ไง เมื่อกี้บอกมาแล้วว่าเป็นลูกเมนอส พ่อของนายเหรอ นายหมายถึงเมนอสเหรอ นั่นแปลว่านายคือลูกของเขารีโน่ รีโน่ ชื่อรีโน่นั่นเองนะครับ ใช่จริงๆด้วย แต่ได้ยังไง เจ้าดูไม่แก่ลงเลยใน50 ปีนี้ เพราะเวทมนต์ของพวกเจ้าสินะ ในที่สุดข้าก็จะได้แก้แค้นให้พ่อ พ่อยังไม่ตายนะ ผิดแล้วล่ะ เมนอสพ่อนายยังไม่ตาย อ้าวรับไม่ได้สิ ตกใจสิ โกหก เจ้าหายไปกับเขาในวันนั้น มันคือความจริง ตอนที่มากัสโจมตี เราก็ถูกส่งไปในที่ที่ไกลแสนไกล ไกลโขเลยล่ะที่จริง พวกเราใช้เวลาทั้งหมดเพื่อหาทางกลับมานี่ แล้วเขาอยู่ไหน พ่อข้าอยู่ที่ไหน น่าเสียดายเขาไม่ได้มากับเรา เขายังติดอยู่ที่นั่น แต่เราจะกลับไปช่วยเขาแน่ๆ ฉันคิดว่านะ ถ้าหากข้าเชื่อเจ้าได้ ข้าก็คงไม่ต้องทำแบบนี้ ข้าทำอะไรอยู่เนี่ย เริ่มสับสนตัวเองแล้วเหรอ มันยังไม่สายไปนะ นายยังหยุดตอนนี้ได้ ไม่ มันสายไปแล้ว เชอรี่ พลัม ข้าจะแก้แค้นเจ้าได้ยังไงถ้าข้าละทิ้งเรื่องทั้งหมดตอนนี้ ฟีน่าพูดความจริง พ่อนายยังไม่ตาย ฉันมั่นใจแบบนั้น ข้าก็อยากจะเชื่อเจ้า แต่ข้าไม่มีวันเชื่อใจมนุษย์อย่างเจ้า หมดเรื่องต้องคุยกันแล้ว เอา สุดท้ายก็จะตีกันอย่างนั้นเหรอ จะเอาจริงเหรอ ข้าจะแก้แค้นให้พ่อ เอา มันเอาจริงว่ะมันโอ้โห จะมาโอ้โห รีโน่แม่ง ต้องทำยังไงเนี่ย ไม่ อย่ายิงอ๋อ โอ้โห หัวเราะเหรอ หัวเราะเหรอ แต่เย็นๆ ซัดเข้าไปก็ไม่ได้อย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวตีกลับได้จริงๆด้วย โอ้โห กูหนีตั้งนาน เฮ้ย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 อ๋อ โอ้โห แพ้อะไรแบบนี้ อย่ารีโน่ขอร้อง อย่าทำแบบนี้รีโน่ อย่าบังคับให้กูฆ่ามึง อ๋อ อ๋อ อย่าฆ่ากู เปลี่ยนคำพูดก็ได้วะ อยู่ไหน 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 หัวเราะทำไม หัวเราะทำไม ตีมาตีกลับไม่โกงครับผม อยู่ไหน อยู่ไหน โอ้โห อย่างกับดราก้อนบอล โอ้ กูพูดยังไม่ทันขาดคำเลย โอ้โห ไม่มียาแล้วด้วยอ่ะ ตายละ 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 ต้องโดนสักอันหนึ่งนะ นะ ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะ แบบนี้ไม่ดีนะลีโน่นะ ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะ ตัวจริง ตัวจริงอยู่ไหนวะ สักตัวเถอะ อ๋อ ตายแล้ว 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 อ๋อ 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 ทำไมเก่งกว่าเมนอสอีกวะ เมนอสนี่ไม่แข็งแกร่งแล้วเหรอ อ้าไม่ตายว่ะไม่ตายว่ะฮูจ้าออตาแอะ <laughs> รีโน่อย่าทำแบบนี้เลยเอ้ยตัวอะไรเกาะหัวไม่อย่า อ๋อเดี๋ยวนะ ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ แหมเยี่ยมมาก โดนอ้าวไม่ได้โดน focusing เหรอ ตาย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 กูตาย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  อะ Focusing ไม่โดนว่ะโอเคครับตีได้อย่างเดียวโอ้ตีไม่โดน ยื้อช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 อ เจ้าไม่มีทางทำร้าย ข้าที่ชนะพ่อของเจ้ามาได้อย่างนั้นหรอก <laughs> อยากมีพลังแบบนี้บ้างอ่ะ อ๋อ นี่แน่โอ้ตีไม่ทันว่ะนี่แน่ตัวจริงตัวจริงตัวจริงมันจะสีเข้มกว่าปกตินะครับ อันนั้นตัวจริงอันนั้นตัวจริงอันนี้ตัวจริงครับ อันนี้ตัวจริง อีก2ทีเท่านั้น อ๋อ อันนี้ต้องหลบใช่ไหมเนี่ย อ้าวเป็นยังไงรีโน่รีโน่รีโน่ไอ้บ้า อันนี้ตัวจริงอันนี้ตัวจริงมาอ๋ออ๋อ อ๋อเช็ด อ๋ออย่าทำกู อย่าทำ กูเป็นผู้มีพระคุณกับพ่อมึงนะ อีกทีเดียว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  ใจเย็นๆ เอาตัวไหนตัวจริงตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ ตัวไหนวะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ยิงมา ยิงมา ยิงมาอ๋อยุงตัวนี้มันตอมหน้าตอมตาเหลือเกิน เรียบร้อยโอ้ยยุงบ้าตายตายกูเนี่ย เรียบร้อยครับ like a true hero เหมือนเป็นฮีโร่ที่เติม true ไม่ใช่ achievement นะครับมันอาจจะไม่เห็น ข้าเกลียดพวกมนุษย์ เจ้าแข็งแกร่งกว่าเราได้ยังไง ร่างกายของเจ้ามันอ่อนแอขาดความแข็งแกร่งทางกายภาพอายุขัยก็สั้นกว่าเราแต่ทำไมกัน ทำไมเจ้าต้องชนะเรามาตลอด50 ปีข้าสูญเสียทุกสิ่ง ครอบครัวเพื่อนพ่อ ฝันร้ายได้จบลงแล้วข้าจะได้ไปอยู่กับพวกเขาแล้วแต่อย่าเพิ่งได้ใจไป ต้องมีคนมาสานต่ออีกแน่ สักวันอาวุธนั่นจะถูกใช้และทำลายโลกของเจ้า และวันนั้นจะเป็นวันที่การแก้แค้นของเราสิ้นสุดลง เราจะไม่ปล่อยให้วันนั้นมันเกิดขึ้น เวลาเท่านั้นที่จะบอกเจ้าได้ เอ้า รีโน่มึงฆ่าตัวตายเหรอ คุโระเราทำได้เราเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ได้แล้ว มหาภัยพิบัติจะไม่เกิดขึ้นและอนาคตก็ปลอดภัย ฉันอยากให้เมนอสอยู่กับเราจัง บางทีเขาอาจจะกล่อมรีโน่ได้ว่าพวกเราไม่ใช่ศัตรู เอาเปิดแล้วว่าทำไมถึงเปิดวะ ดูนั่นรีโน่ปลดปล่อยพลังไปที่ประตูนั่น ไม่นะ ตอนนี้ทุกคนก็เข้าถึงอาวุธนั่นได้แล้ว ไม่หรอกถ้าเราไปถึงก่อน เราจะทำลายมันทิ้งซะ และเราก็จะได้เปิดโปงความลับที่ซ่อนอยู่ในที่แห่งนี้ด้วย นายคิดว่าไงคุโระเราจะเข้าไปดีไหม เข้าไปเลยอย่าได้กลัว ถ้ามันจะทำลายโลกเราก็ต้องทำลายมันก่อน ใช่มันขึ้นอยู่กับเรา เราต้องป้องกันไม่ให้เกิดมหาภัยพิบัติ เดี๋ยวคุโระแม่งทำลายเองหรือเปล่า มองย้อนไปในสมัยจักรวรรดิศาสตราจารย์กิโรได้ค้นพบเทคโนโลยีของชาวเมใจ มันเป็นโอกาสเดียวที่จะศึกษาพวกเขา ในนามของนักวิทยาศาสตร์ ฉันไม่ควรปล่อยให้โอกาสนี้มันหลุดลอยไป ไม่ว่านายจะเลือกยังไง ฉันก็จะติดตามนายไป แต่ฉันก็ยังเป็นห่วงเมนอสอยู่ดี เออว่ะ นี่มึงตายจริงแล้วเหรอ จิ้มจิ้ม แช่แข็งศพแป๊บ เอ๊ะแช่ <laughs> ไม่นะรีโน่อย่าตายสิ เราจะตอบเมนอสได้ไง เมนอสกูฆ่าลูกมึงไปแล้วอย่างนี้เหรอ กูคุยกับเมนอสไม่ได้แล้วรีโน่ตื่นขึ้นมาเร็ว <laughs> เปิดเลย Laboratory of Giro เรากำลังจะเข้าไป ถ้าผมจำไม่ผิดข้างในจะเป็นโหมด Turn Based มั้งครับ ไหนลองเข้าไปดูสิ เข้ามาแล้ว มีอะไรบ้าง อุ้ย ตีได้ ตีได้ อย่างนี้ก็ โอเค อันนี้อะไรเนี่ย สวมเกราะของล็อกแมนงั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้ ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ฉันรู้สึกไม่ดีเลย มันเหมือนที่นี่ถูกทิ้งร้างเป็นเวลานานมาก ฉันคิดว่าไม่มีใครเข้ามาตั้งแต่ศาสตราจารย์กิโร่หายตัวไป นั่นมันก็50 ปีมาแล้ว บางทีเราอาจจะเดินไปสะดุดศพของเขาก็ได้นะ ศพเหรอ ทำไมล่ะ ถ้าเราโชคดีนะ ศาสตราจารย์กิโร่น่าจะเสียชีวิตที่นี่ ฉันสงสัยจริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเจ้าไปอะไรอะไรอะไรตกใจเฮ้ยผี มันไม่เห็นเหมือนผีเลย น่าจะเป็นบันทึกข้อความมากกว่า จริงๆทำไมเราไม่ลองฟังเขาดูล่ะ โอ้ย อุ้ยด็อกเตอร์กิโร่กูเองนี่หว่า นี่แบบดูยังไงก็คุโระเนี่ย มึงกิโระยังไงเนี่ย ฮะ นี่แบบดูทรงผมอย่างเงี้ย ดูมึงคือคุโระนะครับ อ้อยหรือว่าเราเป็นร่างโคลนของมันนะ แน่ๆเลยต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลย 15 กุมภาพันธ์ 947 ฉันเพิ่งมาถึงยุคสมัยนี้ฉันได้ติดตามสัญญาณของโมเดลที่มีความบกพร่องซึ่งนำฉันมาที่นี่ฉันต้องจัดการกับพวกเขา ฉันจะอยู่ที่นี่จนกว่า Subject X จะปรากฏตัวออกมา จบการบันทึก อะไรวะงงว่ะ เขาคือศาสตราจารย์กิโร่อย่างแน่นอนเขาจะไม่ไปไหนถ้าหากไม่สวมหน้ากากนั่น และนั่นมันเป็นสิ่งยืนยันว่านั่นคือเขาเขาเดินทางข้ามเวลาได้ด้วยเหรอรีบหาอาวุธนั่นแล้วทำลายมันทิ้งเถอะ จะรู้สึกแย่กับที่นี่จริงๆนะ น่าแปลกใจจริงๆฉันต้องบันทึกซะหน่อยแล้ว ยังไงก็ดิ้นไปทางอื่นไม่ได้ครับคุโระเราน่าจะเป็นด็อกเตอร์กิโระนี่แหละหรือว่าด้วยอะไรอย่างหนึ่งอะครับ เป็นส่วนหนึ่งหรือว่า เป็นร่างโคลนหรือว่าอะไรที่มันเกี่ยวกันนั่นแหละผมว่านะ น่าจะออกมาทางนี้แต่ตอนนี้ เราต้องหาอาวุธนั่นแล้วก็ทำลายทิ้งตามที่ฟีน่าบอกนะครับเพื่อ What ตกใจเกิดอะไรขึ้นมันเป็นสัญญาณเตือนเหมือนว่าเราจะไม่ถูกต้อนรับที่นี่นะ ไฮยายายามาแล้ว Turn-Based Battle เจ้าพวกนั้นมันดูอันตรายจริงๆเราควรจะสู้กับมันด้วยกัน เห็นด้วยคุโรจะเป็นคนวางแผนแล้วเราจะจัดการที่เหลือ มา Active Time Battle Mode นะครับ อย่างกับ Final Fantasy มี combo เอ้ยเดี๋ยว combo ช่อ combo กับฟีน่าอันนี้ ชาร์จเพื่ออะไร ชาร์จไปทำไม โอ้โห โอ้ยชอบแบบนี้จริงๆเลยฟันแต่ ทีเดียวไม่ตายเหรอครับ ฟีน่า <laughs> ฟีน่าโยนอะไรไปวะนะ น้ำแข็ง ไอซ์เรียบร้อยเหลือตัวเดียวผมว่ามันจะยากขึ้นนะถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย เอาว่า หลบไม่ได้ครับ ฉันว่าเจ้าพวกนี้จะหาเราเจอถ้าเราเหยียบตะแกรงนี่ เดินระวังระวังล่ะ เดินระวังระวังล่ะ จะเดินระวังยังไงล่ะฮะอ้าวเข้าไม่ได้อะ โอเคเราต้องไปทางไหนครับผม จะหาอาวุธในห้องแลบนี่มันช่าง อ้าฮะ อย่าบอกนะว่าเหยียบตะแกรงแล้วเจอสัตว์ประหลาดอ่ะ เจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอกนี่แน่ เมจิก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยใช้ Attack นี่นะตีกระบาล บูมแรง คุโระจะใช้ combo เอ้าคุโระใจเย็นจังเลยอ่ะคุโระบอกว่ารอก่อนก็ได้ยังไม่รีบตี อีนะ เราจะฟันเจ้าให้ตายในดาบเดียว ตาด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 า มันไม่มี ไม่ได้ปรับอันนี้ใหม่เหรอไม่ได้ปรับ interface ใหม่เหรอโอ้เสียดายว่ะ แน่ ก็รู้นะว่ามันเหยียบแล้วมันจะเจอแต่ทำไมกูอยากเหยียบไม่รู้ <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าเราได้รอเวลานี้มานาน Critical Bash Charge Focusing นี่แน่ตี สงสัยไม่ได้ใช้ครับ คุโระน่าจะตบเกียนเรียบร้อยคุโระตบเกียนไม่ตายว่ะ Focusing yeah slash ตะแตนแต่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  โอเคฟีน่าบอกว่าเลิกเหยียบอะไรพันนี้สักทีนะ โอ้โห มันดึงดูดมากเลยอะฟีน่า ก็รอมานานนะโหมดเนี้ยโถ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 ไม่ให้เหยียบไม่ให้สู้หน่อยเหรอทำไมใจร้ายจังเลยทั้งฟีน่าทั้งวอลเวต ได้โอริคอนออก เมื่อไหร่จะเดินทาง กลับไปตีอาวุธได้สักทีอยากได้อาวุธเทพๆนะครับนี่ก็อยากเหยียบอีกแล้วอันนี้มึงต้องเหยียบแล้วล่ะ <laughs> ไม่มีทางอื่นจะหลบแล้วต้องเหยียบแล้ว สู้เลยมา บอสแน่ๆครับ ไม่ใช่บอสแต่ว่าเป็นตัวอะไรปะรู้เป็นตัวอะไรปะรู้ คุโระจะจัดการเองนี่นะ ฟีน่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยใช้มันต้องใช้เลยสิ อันนี้ชาร์จก่อนครับวอลเวตมันตีกระจาย เราต้องใช้ให้หมดนะครับเพราะว่า โหมดแบบนี้ไม่รู้จะมาให้เล่นอีกหรือเปล่า ต้องลองให้หมดฮิวใช้มานา5โอเค ไอซุ แช่ ฮึจอ เร็วสิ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  ฟินาผู้แรง ไม่ตายเหรอนี่นะ ว้าว เอ้ามาอีกเหรอโอ้ใจร้ายจริงๆเลย เดี๋ยว ตีตัวเล็กก่อนละกันชาร์จเลยฟิน่า I need your focusing I need your slash slash เร็ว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  ต้อง active นะครับเล่นโหมดแบบนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวหลับโอเคฟันตัวนี้โอ้28ไอซ์ slash ก่อนเหรอ slash ไอซ์ แช่ ไม่ตายว่ะ เจอแบบนี้อ๋อ ฮึดฟันไม่ตายอีกแล้วว่ะ ทำไงดีวะทำไมพูโรมันตีเบาวะ ก็เปลี่ยนอาวุธให้ตลอดนะ ต้องตายแล้วล่ะนะ เอื้อ23ตายตีไม่ตายอีกแล้วว่ะ วอลเวตเลือดลดเหลือ33แล้วฮะเลือดเกินครึ่งหลอดละ โอเคคุโระไหนต้องจัดการตัวใหญ่ แจ้แจ้ตายแจ้ ต้องตายนี่แน่ วอลเวตมันใช้อาวุธเป็นอะไรวะเดินเข้าไปต่อยอย่างงี้เหรอทำไมโหดจัง หมดแล้วยัง <laughs> ไอ้รีบวิ่งออกมาเลยก็ตลกเราต้องหาทางปิดการทำงานของมันไม่งั้นเรารับมือมันไม่ไหวแน่ ทำไมเราต้องกลัวมันล่ะ เราเป็นพระเอกนะพวกมันเป็นแค่สัตว์ประหลาด เฮ้ย หุ่นยนต์หุ่นยนต์หุ่นยนต์คือกูจะไปเยี่ยงไรน่ะประตูหรือเปล่าตรงนั้นใช่จริงๆด้วยครับ เดี๋ยวนะ หุ่นยนต์พวกนี้สัตว์ประหลาดพวกนี้มันเป็น android เฝ้าบ้านใช่ไหมทำไมมันจำเราไม่ได้วะ หน้าตาเราก็ออกจะเหมือนด็อกเตอร์กิโร่ขนาดนั้น มึงบ้าหรือเปล่าตัวใหญ่มา4ตัวสงสัยต้องใช้ combo โอ้ combo combo <coughs> โทษครับ แม่งไป วิ่งวนกันอยู่บนตัวแล้วก็ลด50 56วอลเวทต้องชาร์จแล้วล่ะฟีน่านี่ focusing ทะลุทะลวงไปเลยได้ไม่ใช่ไหมเนี่ย คุโระต้องตีก่อนเรียบร้อยครับนึกถึงคลิงเลยอะนะ คลิงเป็นตัวที่ตีได้ตัวเดียวนอกนั้นคนอื่นเป็นสายเวทกันหมดนะครับ พูดถึงคนอื่นตอนนั้นแม่งก็มีคลิงกับอีกคนหนึ่งนะฮะนางเอกแม่งชื่ออะไรวะที่ตอนสุดท้ายมันตายอะภาคแรกโคตรน่าเศร้าเลย อยู่ด้วยกันมาตั้งนานมาตายตอนจบซะงั้น มามันก็ตีไม่ใช่เยอะนะเนี่ยทำไมมีความรู้สึกว่ามันตีเจ็บจังเลยวะ ตาย แน่วอลเวตฮิวตัวเองก่อนครับ เฮ้ยมี armor เหรอ โอเคโอเควอลเวตมี armor เดี๋ยวนะ วอลเวตไม่ใช่ heal เหรอ heal ซะหน่อย heal ซะหน่อย ฟัน วอลเวตคืออะไรอ๋อ booster ใส่ armor ซะหน่อยไหมใส่ armor ใส่ตัวเองอย่างนั้นเหรออ๋อตกใจนึกว่าใส่ตัวเอง ฮือตีหกเมื่อกี้ก็ตีหกใส่ armor ก็ตีหก ตายซะ ตายซะบูมแรง ตายซะ นี่นะมันคืออะไรดูไม่ทันเดี๋ยวไปย้อนดูเอาก็ได้ <laughs> อาวุธของวอลเวตตาย เอ้าไม่ตายว่ะ มา เอาหนังสือตบนะครับผมเป็นอะไรที่สุดยอด อ้าว แล้วจะไปเยี่ยงไร เอางงดิค่ะ งงดิฮะ วิ่งออกมาอย่างนี้แล้วจะไปยังไงอ่ะ เดี๋ยวนะ มันดันอะไรได้เปล่า ก็ดันไม่ได้นี่หว่า แช่ จะไปอ่ะ ทำไมต้องบังคับกันด้วย What the hell มันไม่มีทางอื่น ตรงนั้นหัวจับปั๊บตะตะปลา หนีก็ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ตั้งใจเหยียบนะครับ ผมเข้าใจแล้วทำไมคนอื่นแม่งบอกว่าระบบนี้แม่งน่ารำคาญ แม่งน่ารำคาญจริงๆแหละ ถึงแม้จะเป็นคนชอบอะไรแบบนี้นะฮะ แต่แบบเจอบ่อยๆก็ไม่ไหวนะครับ เจอตัวเดิมๆบ่อยๆเนี่ยแม่งไม่ไหวนะครับ แช่ คูโรแม่งตีหนักขึ้นแล้วหรือเปล่า มีความรู้สึกว่าตีแล้วหนักขึ้นแล้วนะ ชึบ เรียบร้อย ไอซูไอซูต้องตีตัวนั้น ไอซู สรุปว่าตัวนั้นแม่งไม่โดนตีเลย แฮ่ไม่ตายด้วย ไม่ตายด้วย หน้าด้าน หน้าทน ฟีน่า ฟีน่าฮิวก่อน ชาร์จทำไมล่ะฟิน่าเอ๋ย กดผิดครับ เสริมเกราะ ปลิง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  มานาแม่งก็ไม่มีหมดด้วยนะครับ regen ขึ้นมาเรื่อยๆ โอเค สแลด ไม่โดนครับ อยู่ใกล้เกินไปอย่างนี้ก็มีเหรอ ตีเลย มาใกล้ๆยังต้องโดนคูโระแล้วล่ะ ฮึบ ไม่ตายหรอก ไม่ตายหรอก เมื่อกี้เรายังไม่ได้ตีมันเลยฟีน่า healing healing ด่วน วอลเบตจะตายแล้ว โอ้โห ฮิวดีเต็มเลย โคตรโหด เอาหนังสือถู เพลงดาบ พายุฟัดเฟียวแล้วแล้วแล้ว โอเค อ้าวเชิดโรเลือดเหลือครึ่งหนึ่งฟีน่า เธอมีหน้าที่ฮิว นี่ นี่ฟีน่ามี healing factor นะครับ เรียกว่าเป็น healing factory ดีกว่า อ๋อ ตีติดคิ เราจะไม่เดินไปตรงๆเป็นอันขาด เราจะอ้อม โอเค เราอ้อมไปนะ ตรงนั้นไปไงเนี่ย ฮัลโหล ฉันอยากได้ นั่นไง คือมันเดินออกมาตอนนี้เลยไม่ได้เหรอ?